สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวันวัน ดอท เอเชีย มาติดตามสถานการณ์การสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชากันต่อ ล่าสุดนะครับเครื่องบินขับไล่ F สิบหก นะครับได้เสิร์ฟระเบิดอีก ใส่ค่ายทหารเขมรนะครับบนยอดเขาจนควันพวยพุ่งท่วมเลยทีเดียว ขณะที่กริพเพนไม่น้อยหน้ากวาดเรียบบนภูมะเขือ ส่วนโดรนทหารไทยไล่ถล่มฐานทหารเขมรด้านล่างภูมะเขือ หลังพยายามที่จะยึดคืนอีก เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจ Army Military Force สำรองรายงานว่า เครื่องบินขับไล่ F สิบหก นะครับของกองทัพอากาศไทย ได้ปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ทางอากาศ ด้วยการทิ้งระเบิดใส่ฐานทหารกัมพูชา โดยในภาพจะเห็นกลุ่มควันพวยพุ่งออกมา ปกคลุมไปทั่วบริเวณ
โอ้ เต็มเต็ม เต็มเต็ม
นอกจากนี้ในเพจเดียวกันยังได้เผยภาพวิดีโอ พร้อมระบุว่ายับเยิน นี่คือภาพความเสียหายของฐานทหารกัมพูชาบนภูมะเขือ หลังจากถูกตอบโต้กลับทางอากาศด้วยเครื่องบินขับไล่ยาส สามสิบเก้า กริพเพนของกองทัพอากาศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนในเพจวาสนานาน่วมได้เผยแพร่ภาพวิดีโอ โดยระบุว่า ทหารไทยใช้โดรนถล่มฐานทหารเขมรด้านล่างภูมะเขือ พร้อมทำลายกระเช้าขึ้นภู หลังพบทหารเขมรยังพยายามจะยึดภูมะเขือคืน
ระเบิดปั๊ม ไหน เมื่อกี้มันเข้ามาข้างล่าง เพราะว่าข้างบนมันมี ชุดไหนไม่รู้อะ อัดอยู่ข้างบนแล้วมันถอยลงข้างล่าง
ครับนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ทหารเขมรนะครับได้รับโปรตีนจากไข่ไปเต็มๆ ส่วนสถานการณ์จากนี้จะเป็นอย่างไร ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปครับ